อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ ครูชากิรอ พวงมณีค่ะ
ครูนิรมา พวงมณีค่ะ
ครูรอกิยามะ มูฮัมหมัดค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าอาหารดีมีคุณค่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนะคะ เราก็ต้องไปอ่านดุอาก่อนใช่ไหมคะครูมา
ใช่ค่ะ
เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ยกมือขึ้นพร้อมอ่านดุอาไปพร้อมครูเลยค่ะ
ما هذا ما هذا ما هذا هذا يد นี่คือมือ นี่คือมือ นี่คือมือที่อัลลอฮ์ให้มา นี่มือซ้าย นี่มือขวา สองมือเอาไว้ขอดุอา رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما อามีน โอ้อัลลอฮ์ โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาให้เด็กๆคะครูมา
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงมีผลต่อร่างกายค่ะ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรามีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังนิทานนะคะ และหลังจากฟังจบแล้วคุณครูจะมีคำถามถามด้วยนะคะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง อะไรในตะกร้า เรื่องวิภา ตันทุนพงศ์ ก้อยกับก้างเป็นลูกของแม่มดตังเม แม่มดตังเมบังคับให้ก้อยกับก้างท่องคาถาแม่มดตลอดวัน ก้อยกับก้างมักกินแต่ขนมหวาน และไม่ชอบออกกำลังกาย จึงมีผิวขาวซีด ฟันผุ แขนขาไม่แข็งแรง วันหนึ่งมีเทวดานางฟ้าหน้าตาหล่อสวยบินผ่านมา ทั้งสองพี่น้องอยากจะสวยหล่อแบบเทวดานางฟ้า จึงถามวิธีจากเทวดาและนางฟ้า เทวดาบอกให้ก้อยและก้างไปตามแผนที่ในสมุดเล่มนี้ และไปตามหาตะกร้าทั้งห้าใบ ก้อยและก้างได้เดินทางไปตามหาตะกร้าทั้งห้าใบ และได้รับประทานอาหารต่างๆ ที่อร่อย และยังได้อาหารรวมถึงผักผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายใส่ตะกร้ากลับไปด้วย และก้อยกับก้างยังได้เจอเพื่อน ได้วิ่งเล่นออกกำลังกาย ทำให้ก้อยและก้างสนุกมาก จนก้อยและก้างได้ตะกร้าครบห้าใบ จึงเดินทางกลับบ้าน และเล่าเรื่องราวของอาหารที่ได้รับประทานมาให้แม่มดตังเมฟัง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามนะคะ ถามเด็กๆ แล้วรอให้เด็กๆตอบนะคะ และระหว่างที่รอเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะถามครูนิรมากับครูรอด้วยนะคะ คำถามนะคะ พร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วนะ เด็กๆคิดว่าเหตุใดก้อยกับก้างจึงมีรูปร่างซูบผอมไม่แข็งแรง เอ๊ะ ทำไมก้อยกับก้างถึงไม่แข็งแรงนะ แล้วทำไมถึงมีรูปร่างซูบผอม เพราะอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะอะไรเอ่ย
เอ๊ะ
ถามครูรอคะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขา กิน อาหารที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ออกกำลังกาย
โอ้ย อ๋อมัวแต่ท่องคาถาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลย เอ๊ะคำถามที่สองนะคะ ความลับแห่งสุขภาพดีคืออะไรคะคุณนิรมา
อุ๊ยความลับแห่งสุขภาพดีคืออะไรเอ
อะไรน่ะ
ย ก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราทานอาหารที่มีประโยชน์เราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
และข้อสุดท้ายนะคะ ก้อยกับก้างเลิกกินลูกอมแล้วเปลี่ยนมากินอะไรแทนจึงทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงคะ
คุณรอขอตอบค่ะคุณรอขอ
อ่ะคุณรอตอบ
เฮ้ย
ตอบ
เลยค่ะ
เด็กๆฟังคุณรอตอบนะคะเด็กๆ
เขาเอาตะกร้าไปเก็บอะไรนะ ผักและผลไม้
ตะกร้ามีกี่ใบอะคะครูมา
อ่า อุ๊ยเมื่อกี้ที่คุณมาฟังนะคะตะกร้ามีทั้งหมด5ใบนะคะเด็ก
กี่ใบคะ ตะกร้าทั้งหมด5ใบนะคะ ก็สื่อถึงอาหารทั้ง5หมู่นะคะ
ๆใช่ค่ะ
ที่เด็กๆควรรับประทานนะคะแล้วก่อนหลังจากนี้แล้วนะคะ เด็กๆน่าจะตอบคำถามคุณครูได้แล้วนะคะ ว่าเนื้อหาในนิทานเป็นยังไงและเนี่ยคำถามเมื่อกี้ที่ถามไปเดี๋ยวคุณครูมีรูปให้เด็กๆดู
อ่า
แทนแทนแทนอะไรเอ
อุ๊ย รูปอะไรคุณเหรอ่
ย สีสันสดใส
โอ้โ
สวยมากเลยคุณล้อ
อุ้
ห
น่ากินจัง
ยเนี่ย
สี
เลย
สี
ชวนให้น่ากิน
อ่ะ
ไหมคะเด็กๆอยากทานไหมเอ่ยมันคืออะไรคะ
อ่า
คุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะรู้จัก
ใช
แล้วก็ต้องเค่ยลิ้มรสมาแน่นอน รสชาติของมันเป็นยังไงคะ
มันจะหวานค่ะใช
หวานค่ะ
หวาน่นะคะ
แล้วก็หอมด้วยนะ
โอ้ย
ค่ะน่ากินจังเลยตอนนี้คุณเรามองอย่างเดียวเลยอยากกิน
อ่า
ครูรออยากทานนะคะอ้าวรสชาติเป็นแบบนี้แล้วโทษของมันเป็นยังไงคะใครรู้บ้าง
มากเลย
โอ้ย
เอ่ย
เด็กๆถึงรสมันจะหวานแล้วก็ดูน่าทานเนี่ยแต่ มันเป็นของที่ทำไมคะไม่มีประโยชน์ค่
ไม่มีประโยชน์
ใช่ค่ะ
ะ
ใช่ทานไปแล้วเยอะๆจะทำให้ทำไมคะ
เพราะว่า ฟันผุค่ะเพราะว่าของหวานเนี่ยจะไปเกาะที่ฟันใช่ไหมคะแล้วเด็กๆไม่แปรงฟันเนี่ยเรียบร้อยเลยค่ะคุณ
เด็กๆชอบ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆอันนี้คือลูกอมหรืออมยิ้มนะคะเด็กๆทุกคนน่าจะชอบทานได้นะคะทานได้แต่น้อยนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะเพราะครูคิดว่า
แปรงฟัน
มันไม่น่าจะไม่มีใครไม่ทานหรอก่ใช่ไหมคะเพราะเหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยๆถ้าเราได้ทานอะไรหวานๆเราก็จะรู้สึกดีนะคะ
ใช ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ
ก็ทานได้แต่อย่าทานเยอะนะคะต่อไปครูมาวันนี้เราก็มีภาพ
ค่ะ
อุ๊ย
ให้เด็กๆดูอีกเหมือนกันเมื่อกี้ภาพลูกอมไปแล้วอันนี้เก็บไปเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวมีภาพอะไรเดี๋ยวเด็กๆดูนะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
อยู่ที่คุณร้อนเลยค่ะอุ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อื
โอ้โห
อุ้ยครูรอครูรอ
ร้อนๆแบบนี้ต้องมีสักหน่อย
ชอบสีไหนคะ เด็กๆชอบสีไหนคะ เอออันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณนิรมา
ไหน อันนี้นะคะเป็นขวดๆนี้ก็คือน้ำอัดลมค่ะ
น้ำอัดลมสีสวยมากเลยให้ครูรอถือครูรอเฮ้ย
คุณรอถือไว้ค่ะ
ช่วยถือนะคะ
เดี๋ยวครูมาครูรอมีอีกนะตึ้ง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 เฮ้ย
อุ๊ย
โอ้โห
นี่ก็สีสวยเหมือนกันค่ะ
อุ๊ยทำไมสีสวยเหมือนกันเลย
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไรคะ
น้ำผลไม้ค่ะเด็ก
น้ำผลไม้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสองรูปนี้มีสีสันสดใสเหมือนกันเลยแต่มีอยู่หนึ่งรูปที่ไม่มีประโยชน์อันไหนเอ่ย
ๆค่ะ เฮ้ย
ที่ครูรอหรือเปล่า
ติ๊กตอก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 
ที่ครูรอ ที่ใครเอ่ย ที่ครูรอนั่นเองเป็นน้ำอัดลมที่ไม่มีประโยชน์มีน้ำตาลเยอะใช่ไหมคะครูมา
อันไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ
ถ้าทานเยอะจะเป็นยังไงคะ
เด็กๆถ้าทานเยอะนะคะจะทำให้ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีน้ำตาลเยอะอย่างนี้ทานไปเยอะๆก็ฟันผุได้เหมือนกันนะคะครูล้อครูรอ
ใช่นะคะแล้วยิ่งถ้าไม่ได้ออกกำลังกายทานเยอะอาจจะทำให้เป็นโรคอ้วนได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้ำผลไม้นะคะ ทานถ้าเป็นน้ำผลไม้สดน่ะถ้าทานทุกวันก็จะมีทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะขับถ่ายสะดวกด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ผิวพรรณดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ครูมาชอบสีไหนคะ
อุ๊ยครูมาชอบสีส้มค่ะ
โอ้ยครูร้อคิดว่าสีเขียวน่าจะเป็นใบบัวบก
เออ
มันน่าจะเป็นกีวีค่ะคุณละ
ค่ะ
กีวีค่ะ ต่อไปรูปต่อไปนะคะวันนี้มีให้ชมสีรูปเอ้ยติ๊ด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 อุ๊ยอันนี้น่าทานมากเลยอะไรเอ่ย
อือหือ
อืม
คืออะไรคะ
<laughs> หิวค่ะหิว
มันคืออะไรให้คุณรอถือคืออะไรเอ่ย
อ่ะคุณรอถือไว้ค่ะ อ่า
ต่อไปรูปหนึ่งนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยคะ
อันเนี้ยเด็กๆจะต้องคุ้นแน่เลยค่ะ
ใช่ อันนี้คือขนมกรุบกรอบนะคะ ที่กินแล้วจะเพลินมาก กินได้ไม่หยุด
ค่ะ
กินหยุดไม่ได้อะค่ะ กินแล้วจะเพลินนะคะ
ใช่ค่ะ
รู้ตัวอีกทีหมดถุงแล้วค่ะคุณละ
ค่ะอันนี้ถ้าทานเยอะๆก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ถ้าทานน้อยๆก็คือ อยากกินก็ลองชิมนิดหน่อยได้นะคะ แต่ถ้าทานเยอะก็อาจจะทำให้เป็นโรคอ้วนได้
กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะครูรอ
ใช่ค่ะ ถ้ากินเยอะครูมาชอบไหมคะ
นะคะ เฮ้ยครูมาก็ชอบค่ะแต่ว่าครูมากินน้อยๆพอค่ะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ
อันนี้ขนมปังนะคะเอาครูรอลอง
ที่ครูรอ
ค่ะ
บอกสิคะขนมปังมีประโยชน์ยังไงคะ
ขนมปังนะคะก็จะเป็นแป้งใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
ก็เป็นคาร์โบไฮ่เดรตก็จะให้ พลังงานต่อร่างกายของเราและก็จะมีเนยด้วย
ใช่
แล้วก็อันนี้ค่ะแยมสตรอเบอรี่ค่
แยมผลไม้ค่ะ
อุ้ยแยมสตรอเบอรี่ถ้าใส่นมก็ได้ใช่ไหมคะ
ะ ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องใส่เยอะมากๆนะคะใส่พอดีพอดีนะคะเด็ก
ใช่
อืม
ก็คือสองอย่างเนี้ยสี่รูปที่ครูนำมาคุณครูคิดว่าเด็กๆแสงธรรมน่าจะเลือกรับประทานได้ว่าอันไหนมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำอัดลมมีประโยชน์ไหมคะครูมา
โอ้ยน้ำอัดลมไม่มีประโยชน์นะคะกินเยอะๆไม่ดีนะเด็ก
แต่ครูเราเคยเห็นน้ำอัดลมมีประโยชน์นะคะช่วยกัดสนิม
ๆเฮ้ย มีประโยชน์ยังไงคะ
อ๋อ
กัดสนิมค่ะ
อ๋อ
สามารถที่จะทำให้สนิมที่ติดอยู่หลุดออกไปได้แสดงว่าน้ำอัดลมที่ต้องมีก๊าซเยอะไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้ากินไปเยอะๆกับท้องของเราจะเป็นยังไง
กัดอะไรครูร้อข้างในเรากระเพาะค่ะ
กระเพาะเราพังแน่เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูแสงธรรมไม่ทานน้ำอัดลมนะคะ
อ่าค่ะ
เด็กๆแสงธรรมก็ไม่ทานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแอบดูสิคะว่าคุณครูแสงธรรมจะทานหรือเปล่า
อ๋อนึกว่าคุณรอจะ
เราแอบดูคุณครูด้วยค่ะ
นึกว่าคุณรอจะแอบกินนะคะ
นอกจาก <laughs> ไม่ทานค่ะไม่ทานค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกว่าอาหารทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง5หมู่เลยอ่ะมันมีประโยชน์ทั้งหมดเลยถ้าเด็กๆเลือกรับประทานเหมือนกับว่าเราทานให้ครบ5หมู่เราก็จะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ประโยชน์แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงส่วนน้ำผลไม้นมหรือน้ำเปล่าก็มีประโยชน์ต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
เราเรียนกันไปแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปลงสารนิทัศน์ดีกว่าว่าอาหารแต่ละอย่างที่ครูนำมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นอมยิ้ม
ค่ะ
ขนมกรุบกรอบนะคะหรืออาหารที่มีรสจัดอย่างส้มตำเนี่ยมันจะมีโทษอะไรกับร่างกายของเราบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดูซิว่าเด็กๆแสงธรรมจะตอบได้ไหมเอ่ยว่าอาหารที่ครูนำมามีประโยชน์และโทษกับร่างกายของเราอะไรบ้างค่ะ
ค่
ไปดูสารนิทั
ค่ะ
ะไป
เราไปดูกัน
ศน์กันค่ะ
เลย
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครู นิรมากับครูรอแปะนะคะเราจะพูดเรื่อย
ได้เลยค่ะขยับมาเลย
ๆ ครูรอค่ะนี่ค่ะ รูปนี้นะคะเห็นไหมคะเด็กๆเด็กคนนี้เขาเป็นอะไรอะคะโอ้ย
อุ๊ย เขาจับตรงท้องค่ะครูร้อง
เขาน่าจะปวดท้องใช่ไหมคะครูมา
อ่าใช่ค่ะ
ทานอะไรถึงปวดท้องอะคะ
เอ๊ะเด็กๆทานอะไรเอ่ยถึงปวดท้องครูร้องเห็นเหมือนมีน้ำตาด้วยนะ
โอ้ทานอะไรอะ ครูเราว่าน่า จะเป็น
ปวดมาก
น้ำอัดลมถ้าทานเยอะๆมันจะกัดกระเพาะ
อ่า ใช่
อื
เหมือนที่กัดสนิมใช่
ค่ะ
ม
อื
ไหมคะครูรอ
ม
ใช่ไหมนะ
ใช่ขนาดสนิมยังโดนกัดสะอาดขนาดนั้นแล้วกระเพาะร่างกายของเรานะคะ
ใช่แล้วกระเพาะของเรา ก็คงจะแย่นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะอย่าทานน้ำอัดลมเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองก็มีส่วนช่วยได้นะคะก็คือถ้าผู้ปกครองไม่ทานเด็กๆก็จะไม่ได้ทานเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้นะคะ
ใช่ เด็กๆทานนม
ใช
น้ำผ่ลไม้ดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะมีประโยชน์น้ำเปล่าก็มีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะน้ำดื่มตราแสงธรรมค่ะ
ใช่ใช่ อ่า
มาทุกคลิปนะคะ
<laughs> เดี๋ยวคุณมาจะติดนะคะน้ำอัดลมนี่
อ่า น้ำอัดลมทำให้มีอาการปวดท้อง
ทำให้ปวดท้อง
เอ๊ะอะไรอีกนะที่ทำให้ปวดท้องครูรอ
อ่า อื
อาหารรสจัดส้มตำ
ม
ส้มตำนั่นเอง
ถ้ากินเยอะๆพริกเผ็ดๆ จะแสบท้องไหมคะ
อุ้ยจะต้องแสบท้องแน่เลยค่ะคุณรสกินพริกเยอะๆรสจัด
แน่นอนเลยเด็กๆ ผู้ปกครองท่านใดทานอาหารรสจัดก็ ควรงดนิดนึงนะคะลดนะคะ
ใช่
เพราะว่าบางทีไม่ดีต่อสุขภาพของเรา
ค่ะคุณครูเป็นห่วงนะคะ
บางที
ค่ะคุณครูเป็นห่วงนะคะ
อย่างของที่เป็นแบบเครื่องปรุงที่แบบไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะคุณรส่
อาหาร ใช
ก็คือแบบถ้าเราจะกินหวานแล้วก็อาจจะมีหวานจากธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่ไม่ได้แบบว่าเป็นของที่เป็นแบบอ่าอย่างของถ้าเป็นหวานแบบธรรมชาติอะไรคะคุณรสมีอะไรบ้าง
ปรุงแต่ง ก็ถ้าเป็นน้ำก็น้ำตาลอ้อย
น้ำอ้อยใช่
เอาน้ำตาลสด
ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง
นะคะ อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นขนมกรุบกรอบไหมคะผงชูรสเยอะ
อีกอันหนึ่ง
อ่า
ใช่ค่ะอันนี้อาจจะทำให้
จะทำให้แสบท้องแสบคอด้วย
แล้วอาจจะทำให้ท้องอืดได้ด้วยค่ะอันนี้
ใช่ ลูกคุณรอชอบทานไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆเด็กๆก็ชอบทาน
ใช่
แต่ถ้ามาโรงเรียนคุณครูก็จะแนะนำให้เป็นขนมที่มีประโยชน์มากกว่าอย่างมาอยู่ที่บ้านก็ให้ผู้ปกครองควบคุมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าขนมกรุบกรอบนะคะ
กรุบกรอบ
ค่ะ
อ่ะ
รสชาติอร่อยกินแล้วเพลินค่ะ
ตรงนี้เลย
ต่อไปเด็กคนนี้เขาเป็นอะไรคะครูมา
อุ๊ยเขาจับที่แก้มอย่างนี้ค่ะ
เขาหนักแก้ม
อืม
แล้วก็แก้มตุยๆด้วยเด็กๆ
เขาน่าจะมีอาการปวด
แก้มแดงเลยคุณ
แก้มแดงด้วย
ฟันเอ๊ะเขากินอะไรไปคะ
เขากินอะไรเอ่ยถึงทำให้เขาปวดฟันใช่ไหมคะครูโร
ค่ะ ทานอะไรคะเด็กๆ
อ่าอะไรเอ่ย
อมยิ้มนั่นเองจุ๊บปะ
อมยิ้มนั่นเองนะคะ
ของโปรดของใครหลาย
จุ๊บนะคะ
อ่า
คนเลย
รสมันจะหวานหวานมีน้ำตาล
ทานได้แต่ให้ทานแต่พอดีนะคะ อย่าทานเยอะเกินไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ เอ๊ะแล้วก็อะไรอีกนะ ขนมหวาน ขนมหวานถ้าทานแล้ว
อะไรอีกนะ
อะไรเอ่ยที่จะทำให้
หนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคุณเราจะเสร็จแล้ว
อะไรนะ ใครชอบทานเค้กบ้างคะ
อุ้ยคุณว่าก็ชอบค่ะคุณล้อเค้ก
ขนมเค้กนะคะ จริงๆก็มีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
แต่ก็มีโทษแอบแฝงด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่
นะ
เพราะว่ามี
ค่ะ
คะ
รสชาติหวานนะคะ
อ่า
อาหารทุกอย่างถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะคุณเรา
แปะลงไปเลย
ใช่
ก็จะมีประโยชน์แต่ถ้าทานมากเกินไปจะเกิดอะไรคะ
โทษแน่นอนเลย
เกิดโทษค่
ค่
ต่อ
ะ
ะ
ไปอีกอย่างที่เด็กๆก็ชื่นชอบ เจลลี่ เด็กๆเคยทานเจลลี่ไหมคะ
อื ม
เจลลี่จะมีรสชาติหวานหนึบๆนะคะ
อันนี้ครูรอขอเสริมนิดนึงนะคะเจลลี่เด็กๆต้องหาที่มีเฉพาะตาฮาลาลเท่านั้นนะคะ
ค่ะ เพราะบางอย่างทำมาจากเจลาตินที่ทำมาจากหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวสรุปนะคะ คนนี้เรามาสรุปสิคะว่าเด็กคนนี้เขาทานอะไรถึงมีอาการแบบนี้คะ
อ่า ค่ะเด็กคนนี้นะคะเด็กๆเขาปวดท้องใช่ไหมคะเพราะว่าเขาทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมที่ทำให้ปวดท้องเพราะว่ามันมีแก๊ส
ค่ะ
แก๊สใช่
ไปเกาะ ไปกัดกระเพาะนะคะแล้วก็อย่างส้มตำก็เป็นอาหารรสจัดนะคะทำให้แสบท้องได้แล้วก็ขนมกรุบกรอบค่ะ
ค่ะ
มีผงชูรสเยอะ
มีผงชูรสเยอะด้วยนะคะไม่มีประโยชน์นะคะต่อไปเด็กคนนี้ที่ปวดฟันค่ะครูล้อเพราะว่าเขาทานอมยิ้มหรือลูกอมนะคะ
ใช่ อมยิ้ม น้ำตาลเยอะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เค้กค่ะที่เป็นของหวานก็มีน้ำตาลเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็เจลลี่
ใช่
ค่ะ
ค่ะใช่ทำให้ปวดฟันนะคะเด็ก
เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ
ๆใช่
เราต้องดูแลแล้วก็รักษาให้ดีนะคะ วันนี้เรามีเพลงมาฝากไหมคะ
มีเพลงไหมคะ
เพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรเอ
เฮ้ย่ครูรอตื่น
ย ตื่น
เต้นจัง
เต้น
เต้นตื่นเต้น
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาร้องเพลงอัลฮัมดุลิลละห์ดีไหมคะที่อัลเลาะห์ประทานอาหารให้เราเนอะ
อ่าได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมนะคะอัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮ์เมตตาประทานลงมาอาหารมากมายเราต้องชูโก
อัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮ์ เราต้องชูโกต่ออัลลอฮ์ตะอาลา
ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา เราต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์
เราต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลา
อัลฮัมดุลิลลาห์
ห์
เด็กๆร้องกันได้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อีกนะคะ
อุ๊ย ใช่ค่ะครูโร
เดี๋ยวคุณครูขอเวลาไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ
เด็กๆเตรียมตัวเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่
ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะวันนี้
ะ
ค่ะ
เรามีกิจกรรมนะคะปะติดฉีกปะติดรูปผลไม้หรือว่านี่นะคะ
โอ้ย
โอ้ตื่นเต้นจังเลยจะมาทานกัน
นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ครูนิรมาแนะนำเลยค่ะ
ค่ะอุปกรณ์นะคะก็มีกระดาษนี่เลยที่มีรูปผักผลไม้นะคะผู้ปกครองจะให้เด็กๆวาด
ค่ะ
วาดเองก็ได้เนอะ
หรือว่าผู้ปกครองจะวาดให้ก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
นี่เป็นรูปนะคะต่อไปก็จะมีกาวค่ะเอาไว้ติดนะคะ
เอาดาวเค้ก ค่ะ
แล้วก็จะมีกระดาษสีนะคะอย่างนี้เลยฉีกๆให้เด็กๆฉีกเองก็ได้นะคะจะได้ฝึกกล้ามเนื้อเขา
ค่ะกระดาษสีต่างๆนะคะ
หรือถ้าไม่มีกระดาษสีเราใช้สีเทียนฝนแล้วก็ฉีกได้ใช่ไหมคะ
ด้วย ได้ค่ะครูร้อแล้วแต่สะดวกของผู้ปกครองเลยนะคะ
ค่ะ
นะคะครูมาเราก็ต้องฉีกกระดาษที่เป็นแผ่นใหญ่ๆให้เป็นแผ่นเล็กๆก่อนนะคะเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
เราก็จะทากาวนะคะแล้วก็
ทากาว
แปะ ตามรูปผลไม้ที่เราวาดหรือเราปริ้นออกมาเลย
ทาไปเลยค่ะทั่วๆเลย
ของเราเป็นรูปอะไรอะคะ
ของครูล้อเป็นรูปกล้วยค่ะครูล้อกล้วยมี
ของครูนิรมาล่ะคะ
ของครูมาเป็นรูปแอปเปิลค่ะ
ของครูเราเป็นแครอทค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมคะการกิจกรรมนี้ทำให้เด็กๆรู้จัก ผลไม้หลายชนิดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ผลไม้แต่ละชนิดนี่ก็ให้ประโยชน์ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
บางชนิดก็ให้อะไรวิตามินซีสูงบางชนิดก็ให้เหมือนคาร์โบไฮเดรต
ใช่ มาแปะสีแดง
อืม
กิจกรรมนี้นะคะถ้าเราฉีกเนี่ยการใช้มือฉีกกระดาษก็ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในการแปะก็จะช่วยพัฒนาจินตนาการด้วย
ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาก็ใช่นะคะ
ใช่เลยแล้ว
อย่างของครูเราบิว
ก็เป็น เหมือนกับว่าให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะเราสามารถพูดคุยกับเด็กๆได้เลยนะว่าเอ๊ะวันนี้ผลไม้ที่น้องหนูกำลังแปะอยู่มันคืออะไร
ใช่ค่ะ
มีสีอะไรนะคะ ครูมาจะเสร็จหรือยังคะ
อุ๊ยครูมาใกล้เสร็จแล้วนะคะ
อุ้ยทำไมครูมาเสร็จไวอะ ครูมาเสร็จไวค่ะ ครูนี้เรามา
อุ๊ยครูมาใกล้เสร็จแล้วนะคะครูร้อกับค้รูรอเป็นยังไงบ้าง
โอ ยครูเรากับครูเราก็ใกล้แล้วเหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าฝีมือของครูร้อแล้วก็คุณนิรมาจะเป็นยังไงนะคะเด็กๆอยากดูของใครก่อนอยากดูของใครก่อนคะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ครูร้อก่อน
ครูร้อก่อนเลยค่ะ
เห็นไหมคะของครูร้อเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ กล้วยหอมนะคะ มีสีเหลืองเป็นเปลือกนะคะ ก็เริ่มมีเนื้อข้างในเป็นสีขาวนะคะใครเคยทานกล้วยหอมยกมือขึ้น
อุ้ยผมชอบค่ะ
เอ้ยนะคะกล้วยหอมมีประโยชน์นะคะ ต่อไปของครูมาคืออะไรคะ
หนึ่งสองสามอะไรเอ่ย
แอปเปิล
แอปเปิลนะคะ มีสีแดงค่ะ แล้วก็มีใบสีเขียวนะคะ
อุ๊ยสวยมากเลย
ข้างในอร่อยมากเลยค่ะครูโร
ใช่ของครูรอคืออะไรคะ
ของครูรอนะคะเป็นของชอบของครูรอเลยอันเนี้ยครูรอจะกินบ่อยมาก
อุ้ยอะไรเอ่ยเด็กรู้ไหมคะ มันคือ
แครอทค่ะ
แครอทเอ๊ะแล้วเด็กๆจะรู้ไหมคะว่ากล้วยแอปเปิลแล้วก็แครอทอะไรที่เป็นผักเอ่ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรเอ่ย
อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ยที่ครูรอนะคะก็คือผักนะคะ ส่วนแอปเปิลกับกล้วยก็เป็นผลไม้นะคะ เด็กๆชอบทานไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบทานคุณรอคิดว่าเด็กๆต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะสวยไหมคะ อย่าลืมทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะคุณครูจะรอดูผลงานของเด็กๆในกลุ่มนะคะ ก่อนวันนี้เราก็ต้องมีเพลงอีกเพลงนึงเนอะก่อนจะจบคลิป
ใช่เป็น
เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปวันศุกร์แล้วเราก็จะอำลาใช่ไหมคะ
คลิปวันศุกร์ค่ะ ใช่
เด็กๆร้องเพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะเพลงอะไรคะคุณมา
เพลงชื่อว่าอะไรคะคุณรถพบกันใหม่ใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามพบกันใหม่ พบกันใหม่ จากกันไปวันจันทร์กลับมา โอละเฮลาลาลา
หนึ่งสัปดาห์เราอยู่2 วัน
เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอหัวใจไว้วัน จากกันไปเมื่อไรจะพบกัน พอถึงวันจันทร์เราก็พบกันใหม่เดี๋ยววันจันทร์พบกันใหม่นะคะ วันนี้ของพวกเราสามคนก็ต้องกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์